มั่นใจตั้งใจจะไม่รัก ด้วยฉันไม่รู้จักว่าความรักดีอย่างไร พอพบกันจิตใจก็พลันเปลี่ยนไป กลับอายเขาเสียยกใหญ่เมื่อยามได้สบตา หากใจมิยอมคิดผูกพันแล้วใหญ่หรือนั่น พอพบกันก็ลืมเหมือนว่า เลือดในกายฉีดแรงไปทั่วทั้งหน้า ดั่งไฟเผาในวิญญา รุ่มร้อนทั่วกายามิคลาย หลับตาก็คอยแต่ใฝ่ฝัน พร่ำเพ้อรำพันถึงตัวเขานั้นมั่นหมาย ดูหรือใจ หากใจเพียงใดไม่วาย ช่างคิดถึงเขาง่ายดาย ไม่แหนงหน่ายสักวัน นี่คงรักเขาเสียแล้วสิเรา น้ำใจนะเจ้า ใจของเราง่ายจริงหรือนั่น เจอตัวเขาทีไรอกใจไหวหวั่น เฝ้าคอยเขามารำพัน คำรักมั่นกับฉันสักคำ หลับตาก็คอยแต่ใฝ่ฝัน พร่ำเพ้อรำพัน เคียงตัวเขานั้นมั่นหมาย ดูหรือใจ หากใจเพียงใดไม่วาย ช่างคิดถึงเขาง่ายดาย ไม่แหนงหน่ายสักวัน นี่คงรักเขาเสียแล้วสิเรา น้ำใจนะเจ้า ใจของเราง่ายจริงหรือนั่น เจอตัวเขาทีไรอกใจไหวหวั่น เฝ้าคอยเขามารำพัน คำรักมั่นกับฉันสักคำ